น้อมถวายอาลัยพระราชมงคลวัชราจารย์ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม เจ้าอาวาสวัดธารทหาร หรือวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อพัฒน์ละสังขารอย่างสงบในวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2566 สิริอายุรวม 102 ปี 78 พรรษา สรีระสังขารของหลวงพ่อพัฒน์ ตั้งอยู่ที่ชั้น 2 ของศาลาร้อยปีพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งจะมีการสวดอภิธรรมทุกวันโกน หลวงพ่อพัฒน์เป็นเกจิที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาจึงมีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั่วประเทศ ศิษยานุศิษย์ก็ต่างแสดงความไว้อาลัยและความเคารพ ในหลวงพ่อพัฒน์ นี่คือบรรยากาศในงานครับ ภายในวัดจะไม่มีร้านขายอาหารหรือขายเครื่องดื่ม แต่จะมีโรงทานพระราชทานและโรงทานที่ คณะศิษยานุศิษย์รวมกันเพื่อที่จะออกโรงทานเพื่อบริการกับผู้ที่มากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อพัฒน์ มีอาหารเครื่องดื่มบริการพร้อมสำหรับศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาจากทั่วประเทศ และยังมีวัตถุมงคลที่จะให้เช่าบูชาสำหรับลูกศิษย์หรือนักสะสมพระเครื่องได้เช่าบูชากันเพื่อที่จะเป็นที่ระลึกถึงหลวงพ่อพัฒน์ หลวงพ่อพัฒน์อนุญาตให้สร้างวัตถุมงคลด้วยใจบริสุทธิ์ โดยหลวงพ่อตั้งใจว่าจะนำเงินนั้นมาทะนุบำรุงพระพุทธศาสนา บริจาคให้วัด บริจาคให้โรงพยาบาลและมูลนิธิต่างๆ บริจาคเป็นทุนการศึกษาให้เด็กๆ การเดินทางมาที่วัดถือว่าไม่ลำบาก แล้วก็ทางวัดมีบริการที่จอดรถให้หลายร้อยคัน ไว้ให้บริการสำหรับ ผู้ที่มากราบสักการะบูชาสรีระสังขารหลวงพ่อพัฒน์ คลิปนี้หากใช้คำพูดไม่เหมาะสมหรือคำพูดผิดไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ